ต้มไว้แล้วนะคะ ต้มไว้ครึ่งวันเลยนะคะ เรา เอาแบบ ลงไปก่อนได้เลย นะคะ ก็ทานได้ สองถึงสาม คนเลยนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครัวแสนแซ่บ Channel ค่ะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูยำไส้ตันนะคะ อันนี้ก็เป็นไส้ตัน ที่เราได้ทำการ ต้มไว้แล้วนะคะ ต้มไว้ครึ่งวันเลยนะคะ เราแต่เราไม่ได้อัดคลิปตอนต้มนะคะ เพราะว่าเราจะทำให้ไส้ตันเปื่อยนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาหั่นไส้ตันกันค่ะ อันนี้ ใช้เวลาลวก ครึ่งวันเลยนะคะเนี่ย ใช้เวลาต้ม แล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ให้พอดีคำ อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นจนหมดเลยค่ะ วันนี้ก็เป็น มื้อเย็นนะคะ ก็ได้เวลาลงครัวแล้ว ตรงนี้เรียกว่า ตรงนี้เรียกว่าพังผืดนะคะ ตรงเนี้ย ถามว่ากินได้ไหม ก็ ก็ส่วนตัวก็กินนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ ตัดทิ้งได้เลยค่ะ แต่เวลาเอาไปย่างหรืออะไรเงี้ย ก็ จะไม่ใช้นะคะ อันนี้มีหมูด้วย เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวใส่หมูไปหน่อย ใส่หมูปนไปหน่อย ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไป ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาตำพริกกันนะคะ ก็ต้องแซ่บๆหน่อย เราก็จะใช้เป็นพริกจินดาสีแดงนะคะ ในการตำพริกเราก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มยำ เดี๋ยวเราไปเริ่มยำได้เลยค่ะ เดี๋ยวทีนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มทำยำไส้ตันกันค่ะ อันดับแรกเลยเราก็ใส่พริกไปก่อน ใส่พริกเสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ อันนี้เป็นน้ำมะนาวคั้นสดๆเลยนะคะ นี่หมดเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ตามเครื่องทั้งหมดนี้นะคะ ลงไปก่อนได้เลย แล้วก็ตามด้วยไส้ตันของเราค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ ยำไส้ตันของเรานะคะ ทีนี้เราก็จะไปจัดใส่จานพร้อมๆกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ยำไส้ตันของเรานะคะ เห็นไหมคะ น่ารับประทานมากเลย จานนี้นะคะก็ทานได้ สองถึงสาม คนเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใกล้ๆเลยค่ะ รับรองค่ะว่าไม่เหนียวแน่นอนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ